ร้านอาหาร มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและครอบครัวหลายๆคนเนาะเรามีวัฒนธรรมในการที่จะออกไปทานอาหารนอกบ้านอยู่แล้วในแต่ละวันในแต่ละมื้อของสัปดาห์ ทุกคนก็จะมีร้านในดวงใจของแต่ละคนแหละ สิ่งเหล่านี้หายไปจิ๊กซอว์ของวัฒนธรรมอาหารบางอย่างมันก็จะค่อยๆหายไป
วันนี้ศบคชุดใหญ่จะมีการแถลงการยกระดับมาตรการต่างๆ
สั่งปิดห้าง รวมไปถึงร้านอาหารในห้างด้วยเปิดไม่ได้นะคะ
ปิดร้านไม่ให้กินในร้านแต่ food delivery มีคนมารับและเอาไปส่งให้กับลูกค้าก็น่าจะทำได้
ผู้ประกอบการเขาบอกตายประกาศแบบนี้ครับสต็อกของเอาไว้เนี่ยนะฮะแล้วประกาศมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งน่ะเขาด่ากันนะครับ
ทุนหายกำไรหดเนาะ
ตั้งแต่เวฟ3หายไป 90% ครับโหมันเหวออะแล้วจะหาเงินยังไง
วันนี้นะคะล่าสุดก็ออกมาบอกแล้วนะคะ ทางด้านของศบคบอกว่าอนุโลมค่ะ ให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยไปซื้อได้
เหมือนเขาไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อนกฎเกณฑ์พวกนี้มันไม่ได้เอื้อให้เรามันไม่ได้มองเห็นพวกเรามันเลยทำให้เราอึดอัดมากแล้วเราก็ดิ้นรนช่วยเหลือกันเองมาตลอดเวลา คือมาตรการในการทำพวกนี้มันบ่งบอกว่าเขาคิดชั้นเดียวมากๆอะ เราฝากชีวิตไว้กับคนที่มีความคิดแบบนี้ไม่ได้อะ เราดิ้นรนในการที่จะทำ delivery นะพี่แต่ว่าคือตอนนี้ปัญหาคือเงินในกระเป๋าคนน่ะ มันไม่เหลือแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Sauce เรื่องราวกินได้ทุกท่านครับ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทำให้เราเนี่ยต้องปรับรูปแบบการทำงานใหม่ วันนี้เราจึงอยากนำเสนอเรื่องราวกินได้ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเรียกกันว่า Sauce Delivery ครับ โดยเราอยากนำเสนอเรื่องราวของคนทำร้านอาหาร สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบัน ว่าพวกเขาต้องเจออะไรบ้าง และวันนี้เขาปรับตัวยังไงสำคัญที่สุดครับ วันนี้เขาอยากขายอาหารอะไรกันอยู่บ้าง โดยร้านแรกที่เราอยากนำเสนอ นั่นก็คือร้านชื่อเจี๊ยบฮงเส็ง ร้านอาหารไทยสไตล์โฮมเมดที่ตั้งอยู่ข้างโรงพยาบาลเลิศศิลป์วันนี้เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าเชฟโมมีการปรับตัวยังไง แล้วยังขายอาหารอะไรอยู่บ้าง ช่วงนี้พี่โมเป็นไงบ้างครับพี่ในแง่ร้านอาหาร
ตั้งแต่เวฟ3มาเลย ตัวเลขหายไป 90% ครับเพราะว่า ด้วย location ด้วยแหละตรงนี้มันคนทำงานค่อนข้างเยอะพอมันมีเรื่อง work from home ปุ๊บเอฟเฟกก็จะชัดตัวเลขก็จะชัด
วันที่เขาประกาศว่าให้ล็อกดาวน์ปิดร้านอาหาร ความรู้สึกเรานะวันนั้นมันเป็นยังไงอะพี่
โหคือถ้าความรู้สึกคือมันก็แบบ มันก็จะแบบมันเหวออะ มันไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะบริหารของยังไง ของมันก็มีอายุของมัน ถึงว่าเราจะเก็บดีแค่ไหนก็ตาม มันถึงเวลาของมันก็จะต้องทิ้งไปก็ต้องเวสไปครับ
ฉุกละหุกมากเลยป่ะพี่
คือมันเหมือนเขาไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อนอย่างนั้นมากกว่า มันเลยน่ากลัวมากๆสำหรับผู้ประกอบการอย่างพวกผมรายเล็กๆ เราต้องอยู่กับกฎเกณฑ์พวกนี้แหละ เราต้องทำมาหากินกับกฎเกณฑ์พวกนี้ แต่ว่ากฎเกณฑ์พวกนี้มันไม่ได้เอื้อให้เรา มันไม่ได้มองเห็นพวกเรา มันเลยทำให้เราอึดอัดมาก แล้วเราก็ดิ้นรนช่วยเหลือกันเองมาตลอดเวลา มันก็ไม่ใช่เกมที่ง่าย แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ในแบบที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าอยู่ได้ คือเรียกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเราอยู่กันอาทิตย์ต่ออาทิตย์อะกลายเป็นวันต่อวันอะไรแบบนี้ครับ
ผู้ประกอบการปรับตัวจนไม่รู้จะปรับอย่างไรแล้ว
อยากให้เรื่องนี้เนี่ยแก้ปัญหาให้จบโดยเร็วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็พยายามช่วยเหลือมายื้อกันมาเป็นปีแล้วนะคะ
อย่างเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยรอดมาได้มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าพนักงาน ก็เพราะว่าข้าวกล่องที่เขาจะจ้างเราทำอาหารเพื่อไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล อย่างตอนประกาศอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหากับบุคลากรที่ต้องทำงานตอนกลางคืน เขาต้องทำงาน 20 ชั่วโมงอะเราก็เลยอาสาที่จะ support เรื่องนี้ได้ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังเลี้ยงดูเราได้ยังต่อลมหายใจเราได้ครับ
ผู้ประกอบการขนาดเล็กและผู้ค้ารถเข็นอาจถึงขั้นต้องปิดร้าน แล้วก็บางส่วนเนี่ยกลับต่างจังหวัด เนื่องจากไม่มีบริการขายออนไลน์เหมือนกับร้านใหญ่ค่ะ
นี่แหละมันคือมันแบบมันเป็นเรื่องเจ็บปวดมากเลยนะ ที่เห็นคนร่วมอาชีพเพื่อนๆพี่ๆในธุรกิจ F&B ที่จะต้องแบบเลิกลาธุรกิจนี้ไปทำอย่างอื่น พวกเขาคือบุคลากรที่ทำให้ประเทศนี้แบบมีชื่อเสียงในมุมนี้เลยนะ คือแต่ละคนที่ต้องล้มเลิกไปคือติดหนึ่งใน 50 Best Asia 50 Best ของโลกหรืออะไรก็ตาม ทุกคนมีดีกรีที่น่าเสียดายหมดทุกคน เราไม่อยากยอม ให้พวกเขาหมดไฟอ่ะ เราเสียใจมากแล้วเราก็เสียดายมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆเราต้องแบบต้องดิ้นรนกันในวิธีแบบเนี้ย
มาตรการที่รัฐออกมาล่าสุด คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อร้านอาหารและลูกจ้างไม่น้อยกว่า 500,000 ราย
พี่โมคิดถึง worst case หรือสิ่งที่แย่ที่สุดของเจี๊ยบฮงเส็งไว้ไหมครับพี่
คิดมาเสมอเลยครับ ใน worst case ตอนนี้ก็คือเจี๊ยบฮงเส็งคงต้องหยุด แล้วคงอาจผมจะต้องหางานประจำทำ แน่นอนนะผมว่า ร้านอาหาร มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและครอบครัวหลายๆคนเนาะเรามีวัฒนธรรมในการที่จะออกไปทานอาหารนอกบ้านอยู่แล้วในแต่ละวันในแต่ละมื้อของสัปดาห์ของเดือนในการเจอกันในการ treat กันในมื้อพิเศษต่างๆ ทุกคนก็จะมีร้านในดวงใจของแต่ละคนแหละ สิ่งเหล่านี้หายไปผมว่ามันก็คือ ก็จิ๊กซอว์ของวัฒนธรรมอาหารบางอย่างมันก็จะค่อยๆหายไป พอพูดถึงคนที่จะสืบทอด ถ้าเกิดว่าเขาต้องมาสืบทอด ในสิ่งที่เพิ่งเจ๊งไปกับสถานการณ์แบบนี้ เขาก็คงไม่อยากทำใช่ไหมครับ เราต้องคืนความปกติให้กับบ้านเมืองให้เร็วที่สุดอะ ทุกแล้วทุกอย่างมันก็จะฟื้นตามธรรมชาติของมันเอง
เจี๊ยบฮงเส็งถ้าคนยังอยากสนับสนุนยังอยากให้เจี๊ยบฮงเส็งแบบไปต่อได้พนักงานในร้านยังมีลมหายใจยังมีแบบค้าขายกันต่อไปได้เนาะ เขายังสนับสนุนเราได้อยู่ไหมครับหรือว่ายังมีอาหารอะไรขายอยู่บ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่
ครับ ได้ครับ ได้เลยครับ ยินดีครับ คือตอนนี้เจ๊ฮงเส็งก็ยังเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ยังสามารถสนับสนุนได้เสมอครับ อาหารเราก็ยังมีสั่งได้ตามเมนูทางหน้าร้านได้เลยครับ ที่เรามีขายหรือว่าในทาง Delivery ก็ได้ครับ
ขอสักเด็ดๆสัก
Robinhood
3-4 อย่างครับพี่
LINE MAN แน่นอนต้องเป็นข้าวคลุกกะปิครับข้าวคลุกกะปิก็มีให้เลือกหมูหวานกับเนื้อหวานครับ ข้าวยำปลาทูครับก๋วยเตี๋ยวบกอันนี้หาทานที่ไหนยากมากหาทานที่อื่นไม่ได้ครับ เป็นหมูย่างฮ่องกงอันนี้ก็จะมีทั้งบะหมี่หมูย่างข้าวหน้าหมูย่างแล้วก็เป็นหมูย่างจานกลาง ซื้อได้ทาง Robinhood ครับแล้วก็ LINE MAN หรือว่าโทรสั่งตรงมาทางร้านได้เลยครับแล้วก็สามารถ drive thru ได้ ผมเข้าใจนะว่าทุกคนคงได้ยินคำว่าสู้ๆไม่รู้จะกี่พันครั้งแล้วในช่วงแบบ 3-4 เดือนที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็ต้องสู้อะครับเราก็ต้องมีสติเราก็จะต้อง มีวิธีที่จะ รับมือกับมันถ้ามันวางแผนในระยะปีไม่ได้ก็ในระยะเดือนระยะเดือนไม่ได้ก็ในระยะอาทิตย์ อย่างน้อยเราก็ต้องมีการเตรียมตัว เราต้องช่วยตัวเอง จริงๆ เพราะว่า นั่นแหละครับก็เลยอยากจะให้กำลังใจทุกๆคนว่าแบบ สู้ต่อไป ผมว่ามันมีทางออก ถึงแม้กระทั่งว่าผมจะแอบ เสียใจร้องไห้ในการแบบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราแบบแก้ไขอะไรไม่ได้แต่มันก็ <sighs> ถ้าเราไม่ให้กำลังใจก็มันก็จะจมไปอยู่อย่างนั้นแหละครับ ผมว่าเราก็ต้องลุยกับมัน มันมีทางสู้ได้
นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของร้านแรกนะครับที่เรานำเสนอผ่าน Sauce Delivery แต่ที่สำคัญที่สุดอยากให้ทุกคนช่วยเหลือร้านอาหารทุกร้านนะครับเพราะไม่แน่ หลังจากวิกฤตนี้ผ่านไปอาจจะไม่มีร้านอาหารเหล่านี้ให้เราสนับสนุนอีกแล้วก็ได้ สำหรับร้านอาหารร้านไหนที่อยากให้เราช่วยเหลือ หรืออยากให้เราช่วยถ่ายทำลง Sauce Delivery สามารถติดต่อได้ทางอีเมลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ